นอนเตียงไหนคะหมอ พอดีแบบรถน่าจะแบบรถชนเสาไฟฟ้านะคะ
อ๋อโอ้ชนเสาไฟฟ้าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เสียงคุ้นๆผมคุ้น
โอ้ย โอ้ยหมอเจ็บมากเลยค่ะหมอ
ๆโอ้สักครู่นะครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอจะเบามือนะ
ไม่มาหรอ
โอเคครับเดี๋ยวเบื้องต้นจะใส่ใส่เปลือกไว้ให้นะฮะไปโซนอะไรมาครับเนี่ยขับรถชนเสาจริงๆใช่ไหมฮะ
ก็คงจะจริงละค่ะ
โอเคครับ
ขนาดฮอยังระเบิดเสาก็ไม่น่าจะเหลือเนาะ
อ๋อโอเคครับเก็บให้ครบครับเก็บให้ครบครับ นี่ยังขาดจักรยานกับเวฟนะฮะ
อ๋อ
เขาบอกว่าพี่วิ่งเล่นเปล่าเลยพี่กำลังวิ่งไปกดตังค์เมื่อกี้แล้วคราวนี้เขาวิ่งมาชนก็เลยเออเองก็เลยว่าช่างมันเถอะ
เปลือกที่นี่นี่ดีมาก
รู้สึกจะเป็นคนรู้จักเลย
เป็นไงฮะคือแบบว่า
นึงนี่คือแบบหายเป็นปิดทิ้งเลยค่ะ
มันมันจะคล้ายๆไหมไหมละลายฮะมันจะเป็นเฟือกละลาย
เฟือกละลายนะอ๋อ
ใช่ครับ
ประตูประตูมันไม่ให้ปังออก
ได้ไหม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 
โอเคออกได้แล้วค่ะ
โอเคครับเจอกันครับ
เจอกันค่ะ
ถึงแม้จะไม่อยู่ตรงนี้เนี่ยแต่ว่าเมลอนจะอยู่กับป้าเสมออยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยถ้าแค่เดี๋ยวนึกถึงแป๊บเดียว แล้วขอนับหนึ่งถึงสิบไม่น่าเชื่อว่าเธออาจจะกลับมาได้ summon มาได้
เฮ้ย
จริงเหรอ
มันพลัง
จริงๆเชื่อไหมล่ะเชื่อไหมล่ะ
อ่ะลองดูดิลองดูหน่อย
แต่ว่าทุกคนต้องต้องเอ่อรวมพลังกันนะรวมพลัง
เพราะนี่เป็นพ่อลูกนี่
ใช่ไหมอะ
ท่าไหนรวมพลัง
คือคาถามันคือนี่
มีผู้หญิงนะอย่าบอกนะท่านั้นเอาไง
นะอะมะอุนะอะมะอุเมลอนเมลอนแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบเมลอนจะกลับมา
อ่านะพร้อมกันนะอ่ะนะนะ
เดี๋ยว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 เตรียมเตรียมท่าก่อนเตรียมท่าก่อนเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาท่าก่อน
ท่าไหนท่าไหนบอก
เราสำลัก
นะ
หาท่าหาท่าก่อนท่าท่าท่า
อืมอืม
หาท่าก่อนหาท่าก่อนเอาท่า
จะไปฟาร์มต่อไหมน่าจะ
อันนี้กันห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดเดี๋ยวกดพร้อมกันนะเดี๋ยวทวนกันนะนะอะมะอุนะอะมะอุเมลอนเมลอนแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบ beat ประมาณหกสิบแปดนะก็จะแบบหนึ่งสองสามประมาณนี้นะ
โอเค
ฮะ
ยากอยู่
ให้ทำอะไรนะ
อีกเท่าไหร่พี่
มะอุ
ขนมปังมาก็ดีเลยจังหวะดีเลยเราจะเราจะทำการบูชายันเมลอนกลับมา
อืม
คือเหมือนกับเรียก Blue Eye White Dragon เลยแบบนั้นเลย
มันมันกดยังไงนะฮะอะไรนะ
เจ็ดห้า
เจ็ดอีโม
ไปซดอะไรมาเนี่ย
ห้าเจ็ดคืออะไรอะ
ในโกะ
วันวันดู
ทวนซิลองทวนซิทวนทวนก่อนอ่ะพวกเราลองทวนดูสามสี่
นะอะ
มะอุ
ไม่ใช่ซาอุมะอุโอ้พระจางกินลาฮีนนะเราอะ
ลาฮีสเตอร์ลิง
นะอะมะอุนะอะมะอุเมลอนเมลอน
เมลอน
แล้วก็หนึ่งถึงสิบ
เมลอนเมลอน
โอเคนะโอเคนะ
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอเวลาเดี๋ยวรอเวลาตกฟ้าแป๊บนึงเดี๋ยวรอให้ดาวพฤหัสมันย้ายนิดนึงแป๊บนึงนะอีกประมาณยี่สิบวิ ยี่สิบวินะยี่สิบวิ
นะอามาอูนะอามาอูแล้วก็ห้าเจ็ดนะ
เมลอนเมลอน
เมลอนเมลอนเมลอน
อ๋อนะอามาอูนะอามาอูเมลอนเมลอน
เมลอนสองทีนะเมลอนเมลอน
เมลอนแล้วก็
เมลอนแรกเนี่ยจะเป็นจะเป็นแบบเหมือนเสียงเบาก่อนและเมลอนสองจะเป็นเสียงดังเหมือนกระตุ้น
เมลอนเมลอน
เปิด
แล้วก็ห้าเจ็ดนะ
ไอ้ที่ใครเปิดกระป๋องเนี่ย
ภาระแน่นอนภาระแน่นอน
ภาระน่าเป็นกระป๋องอะไรทุกอย่าง
ไอ้ภาระภาระพี่ขอเข้าห้าพยักหนีได้ด้วยป่ะ
โอ้ลุงกูจะเข้าด้วยเหรอครับ
โอ้โหอันนี้ใคร
ไอ้อะไรวะ
เอา
อยากกินน้ำ
ขึ้นจมูกออกจมูกแล้วเนี่ยดอกเนี่ยโอเค
นี่ครับ
ถ้า emote ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับจะพร้อมกันเลยนะฮะ
ห้าสิบเจ็ดหรือห้าสิบเอ็ดนะครับ
ห้าเจ็ดฮะห้าเจ็ด
โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวผมให้สัญญาณนะฮะ
แต่ถ้าลุงกูอยากเข้าแก๊งอ่ะได้เลยนะฮะคุยกับอ้นได้นะเป็นเจเนอเรลเบย์ผมเองครับ
อ๋อ
แสดงของตรงข้าม
มึงไม่คุยเองด้วยเหรอเนี่ย
เข้ามาไม่กี่วันมึงมีลูกน้องแล้วเนี่ยเหลือจะเชื่อไอ้เหี้ยคนสักทายัง
มีซ้ายขวา ซ้ายถือขันขวาตักน้ำ
แน่
อะไรวะนะ
เอาไหมฮะพวกเราพร้อมไหมฮะ
พร้อม
เตรียม emote ไว้ให้พร้อมนะครับเตรียม emote ไว้ให้พร้อมนะครับเราทวนอีกทีไหมฮะนะอะมะอุนะอะมะอุเมลอนเมลอนโอเคแล้วก็แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบโอเคนะ
ครับ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะฮะรอดาวพฤหัสย้ายอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับ
นี่กูกำลังทำอะไรอยู่
เออว่านอนสอนง่ายเหมือนกันนะพวกเราเนี่ย
โอเคโอเคแต่มันถ้ามันทำได้จริงๆเราก็ถ้าเราจะได้น้องเรากลับมา
เราจะบูชาเลยนะต้องบูชาแบบพี่กู๊ดเลยนะเนี่ย
อืม
รอรอ
เข้ามาจริงๆอ่ะ
ดาวดาวมันจะเลื่อนนาน
พร้อมไหมฮะทุกคนพร้อมนะฮะ
โอเค
โอเคครับ
และถ้าพร้อมแล้วนะฮะกดท่าห้าสิบเจ็ดพร้อมกันหนึ่งสองสามนะอะมะอุนะอะมะอุเมลอนเมลอนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปด
เก้าสิบหรือจะเชื่อครับเป็นไงเป็นไงนี่โอ้ลูก
สิบ
What What the fuck คิดถึงจังเลย
เฮ้ย
ขนลุกเลย
เฮ้ย
ขนลุกเลย
เป็นไง Nice กูบอกแล้วนี่มันถ้าคิดถึงเมลอนเมลอนก็จะมาหา
คุณบลากาเลยอ่ะ
เป็นไง
ขนลุก
เป็นไง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
มึนๆไหมเมลอนมึนๆไหม
แบบมันเกิดอะไรขึ้นครับ
นิดนึง
ตัวได้หรือยังแจ็คแหลกหรือเปล่า
เฮ้ย
นิดนึงครับคือว่าแบบ
มาว่ะ
กระโดดจากเตียงเลย
โอ้อะไรนะ
เนี่ยทะลุมิติ
จะหลับอยู่แล้ว
เรียบร้อยเขาเรียกว่า
บอกแล้วไม่ธรรมดาการจะเป็นพ่อลูกกันเนี่ยมันมันธรรมชาติมันเลือกมาแล้ว
โอ้จริงของจริงของจริงไหมของจริง
เฮ้ยภาระครับมันงดงดสูบบุหรี่นะฮะตรงนี้นะฮะ
โอเคครับคุณลุงโทษทีครับ
โอเค
ครับหนูมาแล้ว
ครับเมลอนเมลอน
ป้ารู้หรือเปล่าว่าหนูเป็นน้องพี่ภาระด้วย
ที่ต้องเปิดหน้าพี่กู๊ด
จริงเหรอ
เมลอน
ใช่เพราะว่า
เสียเวลาตรงนี้สิบนาทีเพราะมึงเลยอีเวน
นี่หนูน้องพี่หรือเปล่า